ครับผม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับวัยรุ่นทดลอง อี พี สาม ครับแล้ววันนี้เราจะมาทดลองมาม่า
อ่า
ผมอยากรู้ว่าถ้าเราเอาสีผสมอาหารนะไปใส่มาม่า มันจะเป็นหมี่หยก <laughs> อันนี้ไม่ได้เห็นมาจากไหนหรอกเนี่ย อยากรู้ส่วนตัวเลย
นะ
ใช่
มันจะได้เหรอวะ
ไม่รู้เห็นแบบ เห็นไอ้บะหมี่สีเหลืองๆอ่ะมันยังเป็นหมี่หยกได้ไม่รู้เขาใช้สีอะไรนั่นนะ
เอา
คล้ายๆกันนะเพราะแป้งที่ทำมันก็สีขาวอะใช่ไหมล่ะ
แต่มึงกินนะ
ฮะ
มึงกินด้วยนะ
มีสองห่อ
อ๋อไอ้จัดเลย
เดี๋ยวเราก็บุกมันกันมาถึงแลบของท่านรองศาสตราจารย์เที่ยงไฟนอลแล้วครับ นี่ผมอยากรู้ว่าอันนี้พี่ใช้ทดลองอะไร
อ๋อเอาไว้ดีดให้พ่อมึงนะ
อ๋อไม่ใช่อุปกรณ์ทดลองอ๋อโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม
ไป ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะใส่มาม่าลงไปเลยครับผม ไป ใส่สองเลย
เฮ้ย
เอ้าไม่ได้ปะ
เดี๋ยวมันละลาย
ใส่แม่งทั้งหมดเลย ครับผม เอาละว่าจะเป็น หมี่หยกหรือจะเป็น
มีโย
บะหมี่เน่า เดี๋ยวตัวลุ้นกันเลยครับ
ผมกลัวแม่งจะเขียวแน่น้ำ
เดี๋ยวก็รู้
สีมันจะเกาะเส้นด้วย
นี่สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
เขียวนะ
สีเขียว ไม่รู้ว่าที่ร้านมันบอกสั่งสีเขียวอ่ะ
มีนะ
ใส่ไปเลยเหรอ
เฮ้ยรอที่อะไร
อ้าว ไม่รู้
นี่ก่อนเหรอ แล้วคลุกแล้วกินสีอย่างนั้นเลยเหรอ
เราก็มาลวกอีกครั้งมันก็ได้มั้ง
ลวกอีกเหรอ
ไม่ไม่ต้องแบบให้น้ำมันแบบเหลือนิดนึงอ๋อ
อ๋อให้มัน
ให้น้ำเหลือน้อย
นิดน้อยๆหน่อยแล้วก็คลุกเงี้ยเหรอ
ครับน่าจะใช่
เฮ้ยมาตะกล้องมาทำกัน
เหี้ยรู้ดีกว่ากู
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
โอเค
มา เรามาลองกันนะจ๊ะ ลองกันนะจ๊ะ แดกได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ลองเท่านั้นที่ครองโลกพี่ น้ำขลุกขลิกอะน้ำขลุก
นี่น่าจะเยอะไปแล้วไม่กินแล้ว
รอ
มือยังเขียวอ่ะ
ใส่ไปแล้วเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยพี่มันติดเว้ยสีมันติดเนี่ยเอานี่
เดี๋ยวดิ
ไปดูก่อนไง
เอาละทีเนี้ยแล้วก็รู้
มียกมียก เอาสี
มาเพื่อน เอาแล้วนะ
เทเลย ทำไมมันมีสีน้ำตาลด้วยวะ
มันเป็นสีมันละมั้ง
สีผสมอาหาร
ว่าแม่งเขียวไปไหมวะ
เฮ้ย มีหยกไม่มีหยก ไม่หยกแล้วเนี่ย
ไอสัตว์แดกได้ไหมเนี่ย แล้วมันลวกซ้ำไหมเนี่ย
ผมว่าเราใส่น้ำร้อนดีไหมพี่เพื่อความปลอดภัย แล้วสีมันจะลอกนะต้องลองเอาออกมาเส้นหนึ่งแล้วจุ่มลงไปน้ำดู
เนี่ยเพื่อน
เขียวเลย
โคตรเขียวอันนี้ไม่หยกแล้วแม่งเขียวเลย
เส้นกี่กี่ห่อสองห่อวะ
ของห่อ
มันมันไม่ใช่หมี่หยกแล้วเนี่ยมันมันเหมือนอะไรวะเหมือน อาหารญี่ปุ่นเหรอพี่
อาหารเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ว่าที่เส้นมันจะเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยมันคืออะไรจำชื่อไม่ได้ ลอง
ต่อไปเดี๋ยวเราไปลวกน้ำทีมด้วยกัน
เดี๋ยวพี่
โอเคไหม
ระหว่างลองลองลองอันนี้ก่อนเดี๋ยว
แดกเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ใส่ใส่ใส่มาในนี้ได้ไหมผมจะลองว่าถ้าเอาเส้นใส่ไปสีมันจะลอกหรือเปล่า ครับ ติดติดเลยเลย ใช้ได้
เอาเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวเราไปลวกใส่น้ำร้อนอีกที โอเคก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ก็
ครับ
มีปัญหานิดหน่อยก็ตอนนี้เราก็ได้
อ่า
ผสมสีผสมอาหารเข้ากับมาม่าเรียบร้อยแล้วแม่งก็ออกมาเป็นสีเขียวอย่างที่ต้องการจริงๆ
อ่ะไปมาดูกันเป็นยังไง
โอเคไป
อ่ะ
ถึงช่วงทดลองแดก
โอเคมาลองมาดูสี นี่ใส่สีผสมอาหารนะเป็นไง
เป็นไงออกมาเหมือนมีหยกเป๊ะ
แม่งเหมือนหยกอะแต่ว่าแม่งเข้มกว่าเข้มกว่าหยกนะ
เข้มกว่าหยก เหมือนสาหร่าย
ละลายสบายดูสิท่า ปรุงเครื่องหน่อยให้มีรสชาติหน่อยนะ
อ่า ผมว่าเราใส่ห่อเดียวพอแล้ว
ห่อเดียวเลย เอาไปทำตามได้นะ
ใช่พี่พี่เนี่ยผมว่าเอาไปเปิดขายได้เลยนะพี่
ขาย
ใช่มึงเปิดขายคนเดียวนะ
มึงไปขายของมึงคนเดียวอะไม่มีใครจะซื้อแดก
เผื่อมีคนซื้อไง
มาแล้วกล้องมาใกล้ ผมคนให้ดูเลย อืม
มันมีความรู้สึกว่ามันก็คือมาม่า
แต่แค่สีเขียว
เออมันไม่มันมันแต่มันไม่เหมือนมาม่าที่เรากินทุกวันแค่นั้นเอง
นะ
เหี้ยจนขนาดกินมาม่าทุกวันเลยเนี่ย
ไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
อยากให้ทดลองอะไรเดี๋ยวผมจะ
บอกกันมาได้คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ใต้เมนต์เลย
เอายังจะแดกแล้วนะ
ใครก่อน
ให้ก่อน
ผมว่าพี่ก่อน
อ่ะ <laughs> ผมไปชิมให้ดูว่า มันเป็นยังไง
มันกินได้เชื่อดิว่ามันกินได้
กินได้นะ
สีก็บอกอยู่ว่าสีผสมอาหารอาหารก็กินได้
หนึ่ง สองสาม
อ่า
เข้าปากแล้วนะ กินได้
อร่อยเหมือนมาม่าปกติป่ะ
ใช่ ไม่มีกลิ่นสีเลย เหมือนมาม่าแต่ว่าเราใส่สีผสมอาหารสีผสมอาหารมันกินได้ไง
ใช่ แต่สีแม่งแบบไม่ไม่คิดว่ามันจะติดขนาดเนี้ย
สีมันอาจ มันอาจจะเข้มไปหน่อย มันกินได้อะอร่อยอยู่ ไงอร่อยไหม อร่อยนะ
มันก็คือมาม่าปกติอะ
เอาตากล้อง
ไม่มีอะไรเลยอะ
ตากล้องมาเลยมากินด้วย
มึง
ตากล้อง
น่าจะอร่อยพี่
อร่อย
มีหยกเลยอ่ะ
ยกเลย ไปเข้าปากมาบ ไม่มีกลิ่นสีอ่ะกลิ่นกลิ่นมาม่า
ใช่
เหมือนมาม่าทุกอย่างเลย
เหมือนเลยนะ
อืม
แค่มันสีสีมันเนี่ย มันไม่เหมือนกับมาม่าธรรมดาแค่นั้นเอง
อืม
แค่สีเปลี่ยนแค่นั้น
ฮะโอเค
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพวกบริษัทมาม่าว่าขอสูตรเราเนี่ยเออ
ใช่
เส้นทางรวยเนี่ย
ใช่มาม่าเปลี่ยนสีนะ
เออ
โอเค
ไป
สำหรับการทดลองวันนี้ก็ถือว่าผ่าน
ผ่าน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 กินได้กินได้
ผ่านผ่าน อ่ะกินได้นะโอเคจะเอาไปลองทำตามกันก็ได้สำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้เช่นกัน
ครับครับผม
ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าเราจะมาทดลองอะไร
ครับผม
และถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราใต้คลิปได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องวัยรุ่นALOHAด้วย
ครับไปกดถูกใจที่มีเพจ Facebook ด้วยนะฮะ
ครับ
วัยรุ่นALOHAครับผม
โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ